ประวัติศาสตร์ความเป็นมา จังหวัดนครศรีธรรมราช หลักฐานทางโบราณคดี และหลักฐานทางเอกสารที่ปรากฏยืนยันได้ว่านครศรีธรรมราชมีกำเนิดมาแล้วตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7 เป็นอย่างน้อยตามที่ได้ปรากฏชื่อในที่ต่างๆหลายชื่อตามความรู้ความเข้าใจที่สืบทอดกันมาและสำเนียงภาษาของชนชาติต่างๆ ที่เคยเดินทางผ่านมาในระยะเวลาที่ต่างกัน เช่น กำมะลิง หรือตะมะลิง เป็นภาษาบาลีที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์มหานิเทศ ซึ่งเขียนขึ้นมาเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 8 นักปราชญ์ทางโบราณคดีลงความเห็นว่าชื่อเมืองท่า กำมะลิงหรือตะมะลิงตรงกับชื่อที่บันทึก หรือจดหมายเหตุจีนเรียกว่า ตั้งมาหลิง และในศิลาจารึกเรียกว่า ตามพอลิง คือ นครศรีธรรมราชเป็นชื่อที่เจาจูกัว และวังตาหยวน นักจดหมายเหตุจีนได้เขียนไว้ในหนังสือ ชื่อเตายีคีเลี้ยวเมื่อ พ.ศ. 1769 ความจริงชื่อตามพอลิงนี้นักจดหมายเหตุจีนรุ่นก่อนๆก็ได้เคยบันทึกไว้แล้ว ดังเช่นที่ปรากฏอยู่ในหนังสือชุนชี ซึ่งบันทึกไว้ว่าเมืองตามพอลิงได้ส่งทูตไปติดต่อทำไมตรีกับจีนเมื่อ พ.ศ. 1544 โดยจีนเรียกว่าต้นเหมยหลิว อดีตอันรุ่งเรืองของนครศรีธรรมราชได้รับการเผยแพร่ครั้งแล้วครั้งเล่าในรูปแบบและภาษาต่างๆ ข้อมูลที่นำมาใช้ในการศึกษาตีความทั้งจากศิลาจารึกรุ่นเก่าที่ค้นพบเป็นจำนวนมากในนครศรีธรรมราช ประติมากรรมและโบราณวัตถุสถานอื่นๆ ตลอดจนเอกสารโบราณที่ค้นพบในเมืองนี้เป็นจำนวนมาก ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ เช่น ตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ตำนานพระบรมธาตุศรีนครธรรมราช และตำนานพราหมณ์เมืองนครศรีธรรมราช เป็นต้น จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้จากการสำรวจภาคสนามทางโบราณคดีของกรมศิลปากรใน พ.ศ. 2452 ได้พบเครื่องมือหินเก่าแก่จากการเปรียบเทียบโดยถือตามลักษณะเครื่องมือจัดเป็นเครื่องมือยุคหิน ไพลสโตซีนตอนปลาย ที่ถ้ำตาหมื่นยม ตำบลช้างกลาง อำเภอฉวาง เครื่องมือหินดังกล่าวนี้มีลักษณะ กะเทาะหน้าเดียวรูปไข่ คมรอบปลายแหลม ด้านบนคล้ายรอยโดยตัดคล้ายกับลักษณะของขวานกำปั้นที่พบ ณ ไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ชาวนครเชื่อมั่นว่าพระบรมธาตุเจดีย์เป็นเสมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนา ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ทุกปีหนึ่งๆ จะมีการบูชาบวงสรวงปีละสองครั้ง คือ วันมาฆบูชา และในวันวิสาขบูชา โดยนำผ้ามาห่อหุ้ม ประเพณีบุญสารทเดือนสิบ เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากของชาวภาคใต้และนครศรีธรรมราช เริ่มในวันแรม 9 ค่ำถึงขึ้น 3 ค่ำเดือนสิบของทุกๆ ปี เป็นงานบุญเพื่อแสดงความกตัญญูต่อบุพการีซึ่งล่วงลับไปแล้ว ประเพณีชักพระหรือลากพระ เป็นการแสดงความยินดีที่พระพุทธองค์เสด็จกลับจากดาวดึงส์ เป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดออกแห่แหนหลังจากอยู่ในพรรษานานแล้ว เพื่อเป็นการผ่อนคลายความจำเจและประกวดประขันความเสื่อมใสศรัทธากัน มีทั้งทางบก ซึ่งเรียกว่า ลากพระบก และทางน้ำเรียกว่า ลากพระน้ำ งานเทศกาลมังคุดหวานของดีเมืองคอน เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ผลไม้ต่างๆ ของเมืองคอน โดยเฉพาะมังคุด ซึ่งมีการปลูกกันมากตามอำเภอต่างๆ เป็นการเผยแพร่ผลไม้ที่สำคัญ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้เมืองร้อน ช่วงเวลาการจัดงานจะอยู่ในเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหา ซึ่งเป็นช่วงฤดูที่มังคุดออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดทั่วไป กีฬาวัวชนถือเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้อย่างหนึ่ง เป็นกีฬาท้องถิ่นอันสืบทอดมาเป็นยาวนาน วิธีการละเอียดซึ่งมีขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกโคตัวผู้พันธุ์ดี ลักษณะดี สายเลือดดี เพื่อเลี้ยงและฝึกฝนอย่างใกล้ การชนโคจะจัดให้มีขึ้นทุกอาทิตย์โดยหมุนเวียนกันไปตามอำเภอต่างๆ สุดท้ายแล้วขอขอบคุณแหล่งที่มา ที่แนบไว้ตามท้ายคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ